ทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
หลายคนหลายคนถามหาพี่น้องถาม
อืม
เลขล่างฟันล่าง มันนี้มีโอกาส แล้วก็ว่างในจังหน่อยที่ยังเลยสิมาลงไหนครับพี่น้องที่ทุกท่าน ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องอย่าลืมเด้อฝากกดติดตามมานำเนี่ยฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊เอียง
ค่ะแม่นค่ะ ฝากกดไลค์ให้เจ๊เอี้ยงกับอาจารย์แหล่นะมันเด้อค่ะเด้อ
ในการทำคลิปเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ หลายคนหลายคน ถ้า มีเรียกฝันบ่ครับ
เลขฝันบ่ ฝันนี่เขาให้ เขาเอาไปฝันตั้งแต่เมื่อนั้นแล้วว่า มีคนเอา ถุงปุ๋ยมาให้ ก็เลยไปเปิดเบิ่งในถุงปุ๋ย
อ่า
ในถุงปุ๋ยน่ะมีแต่เหรียญห้า บ่มีเหรียญอื่นแก้มจักเม็ดมีแต่เหรียญห้าเต็มถุงปุ๋ย
เตรียมทุกคุยนะ
แม่น ท่านผู้ชม ก็สิจำได้อะที่งวดมันออก25กับ55
อ่า
งวดนั้นก็สัญจรด้วยกันเด้ค่ะ
สัญจรด้วยกัน
แม่นงวดนั้นสัญจร งวดนั้นน่ะ เจ๊เอี้ยงฝันว่าเพิ่นเอาเงินเหรียญห้าสองเหรียญใส่พานมาให้
อ่า
เงินขายข้าวอะนะ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาข้าวไปขายงวดตั้งแต่สัญจรงวดก่อนนะจ๊ะเด้อ
อ่าอ่า
งวดที่มันออก25กับ55
อ่า
เจ๊เอี้ยงน่ะฝันว่าเพิ่นไปเอามาเอาข้าวเจ๊เอี้ยงน่ะไปขาย เอาไปขายแล้วเอาเงินมาให้เฮาน่ะเหรียญห้าสองเหรียญใส่พานมา
อืม
ให้แค่สองเหรียญนะ เอาละว่าเอาเข้ากล่องบางไงบักโต ให้เฮาแค่10 บาทนี่บอกเพิ่นเล่นหัวเพิ่นก็เลยว่า
อืม
ก็เท่านี้ละเอาไปทำมาค้าขายลองเบิ่งกระแทมันคืนเพิ่นว่า
อืม วันนั้นมันเราอ่ะ
งวดนั้นสัญจร
สัญจรเนี่ยนะวันนั้นนะ
แม่นอันเลขสูตรนี่หลุด เพราะว่ามันเป็นสัญจร
เลขสูตรส่วนมากสิมันจะหลุดสัญจรเนาะ
จ้า ค่ะ มันก็ไปอาศัยที่ความฝันเพราะว่ามันเป็นเลขสัญจร บัดนี้งวดนั้นเจ๊เอี้ยงกะตีเป็นมันเหรียญห้าสองเหรียญ
เออ
กะตีเป็น55แล้วก็25
เออ
เลขก็ออก25กับ55
เออ
งวดนั้นน่ะ งวดนี้ก็สัญจรค่ะ ฝันคือเก่า ฝันว่าเพิ่นเอาเหรียญห้ามาให้ถุงปุ๋ยหนึ่งอย่างถุงปุ๋ยซ้ำถุงข้าวถุงหนึ่งไง
เออ
ดีใจเด้ดีใจคัก ก็สิดีใจคักนะคิดว่า ถ้าไปนับไปแล้วนะถ้าไปนับเป็นนับเป็นนับเป็นเงินไปแล้วนะมันสิได้หลาย
อืม
จะยังคิดในใจคิดในใจในฝัน
เออ
และดีใจแฮงมันลากมาดึงปากแล้วลากมา
อืม
เพิ่นเอามาให้ค่ะนี่นะ
ลากสอบเรื่องหานะ
แม่น
โอ้
ลากเพิ่นเอามาตั้งไว้ให้นะก็ไปเปิดเบิ่งที่แรกว่ามันของไผ แล้วไปเปิดเบิ่งในมีแต่เหรียญ5วันนี้ก็สัญจรให้เก่านะคะเด้อท่านผู้ชม
ต้องอาศัยเลขฝัน
แม่นอาศัยเลขฝันนำ เลขสูตรบางครั้งเขาเก่งมาคักๆแล้วก็หลุดก็มีค่ะ ที่หนึ่ง เดือน6 6 มื้อนี้เจ๊เอี้ยงก็สิมาปล่อยล่างหลักสิบค่ะ
หลายคนหลายคนนี่แหละเขาถ่ายพี่น้องถ่ายตัวนี้แหละ
ค่ะ ล่างหลักสิบ ล่างหลักสิบมันจะมีอยู่ที่258
258
258แต่ว่าเพิ่นมีสูตรดับมาให้เจ๊เอี้ยงก็เลยตัดออก8ดับตัดออก5กับ2น่ะบ่ดับบ่ลง
ดับลง
ดับบ่ลง ก็เลยว่าเด่น2แล้วก็มาลอง5ค่ะ
เด่นสองและรองห้า
แม่น หลักสิบค่ะ
หลักสิบครับพี่น้อง
10ล่าง2นี่ รอง5ตรงใจท่านใดกะ เล่นอย่างระมัดระวังนะคะเด้อเพราะว่าวันนี้
เป็นพระชั้นจร
จ้าเล่นระมัดระวังค่ะ ทุกอาจารย์มันจะว่าแบบนี้เลยจ้ะ เพราะว่าทุกอาจารย์มันจะว่าแบบนี้เลยแบบ จะยังเว้านี่เลย
โอ้คุณตีอย่างว่าเดี๋ยวละจี
แม่น
เห็นแล้วว่าออก
ให้ระวังเล่นเล่นอย่างแบบว่าบางคนก็บ่อยากเล่นปานใดก็บ่ต้องเล่นค่ะก็ไปเล่นงวดหน้าก็ได้
ลิ ใส่วิจารณญาณออก
แม่นเพราะว่าเอาสิติ่งมาคักๆแล้วบางอันมันก็หลุดอ่ะ
นี่แหละ
จ้ะ
หวยสัญจรนี่ อันลมเสี้ยนมาหลายเลยด้วยเนาะ
จ้ะ ส่วนมากแล้วก็ล่มคืนพุ่นล่ะอาศัยที่ฝันจ้ะ
อ่า
มีฝันแล้วก็ติดเลข จังหวัดเพิ่นไว้ในนิดนึง
เอาไฟอาศัยฝันประกอบไปนำ
แม่นเพราะว่าสัญจรงวดก่อนเพิ่นก็25ของเพิ่นก็มี52แหม
อยู่จังหวัดเนาะ
แม่น จะยัง บอกแล้วว่ามันมาที่2กับ5กับ8 8มันดับเฮาตัดออก
อ่า
บัดนี้เลขดับของอาจารย์ท่านใดที่เฮามาห้าคนนะ2กับ5บ่ดับ
อืม
ดับบ่ลงก็เลยมันเด่นที่2รองที่5ดีกว่าค่ะ
อืม
ท่านใดที่บ่ชอบ2ก็เอาไปเอา5
เป็นกันพี่น้อง FC ครับ
หลัก 10นะคะ
หลักสิบครับแล้วพี่น้องก็ถ่ากันหลายพี่น้อง FC นี่ครับ
ค่ะ 10ล่างค่ะ
10ล่าง
ค่ะ10ล่าง
10ล่างมี2กับ 5เด่น2แม่นบ่
ค่ะ เด่นที่สองจ้ะเด่นสองแล้วกลับไปร้องห้า
ลอง 5 5เป็นตัวรองพี่น้อง
ค่ะ
2เป็นตัวเด่น
อย่าลืมนะจ๊ะเพิ่นเอาเหรียญห้ามาให้ สำหรับเลขมันเคยหลุดไปอยู่หลังหน่วยบ่เคยเด้ค่ะ
เคยไปอยู่รับหน่วยให้กัน
แมนงวดที่ออก65ออก56
เออ
มันมาหลักสิบแต่วานไปออก56
อืม
หกก็เลยไปอยู่หลักหน่วย
อืม
มันมาหกค่ะ
มันมา6 ตอนไปอยู่6
มาหก
5
ไปอยู่56
5 6
มันบ่เป็น65ค่ะ
วันนี้ก็มี2ก็มี 5
ค่ะ มีสองกับมีห้าอันนี้ท่านใดชื่นชอบเขาบอกแค่นี้แล้วจ้ะว่าจะรูดหลัก หรือจะหยิบจับเฉพาะตัวที่ ชอบ
เออ
งวดนี้อาจจะมีเป่า
อ่า
เจ๊ยังคิดว่ามันจะมีเป่า
อืม
ในความคิดเจ๊ยัง
อ่า
เพราะว่ามือเสียงเขาบอกแล้วว่า เพิ่นเสียงเพิ่นเห็นขอน ไม้ใหญ่ๆน่ะ
อืม
มันห่อมาน้ำหนทางเลยจ้ะห่อเฮี้ยงกันมาเลยแบบนี้เลย
อืม ค้อนใหม่บ่
ขอนไม้ขอนใหญ่ๆซ้ำรถกระบะเนี่ยจ้ะ
อืม
มือเสียงเขา เสียงมาลองเบิ่งค่ะ
ลองเสียมึงแล้ว
ค่ะ
ลองเสียมึงแล้วก็
แม่น ระวังเลขเป่า คันเป่ากันเป็นขอนสองกันไปเขาก็คิดว่าเป็น1177จังแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเป่า
ก็ลองต่อ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขแนวทางวันนี้ ล่างอย่างเดียวจะไปน้องนี่เด้อ
อันนี้จ้ะล่างหลักสิบค่ะ10ล่างค่ะ
ส่วนบน รออีก 3-4 มื้อครับพี่น้อง
ค่ะ
รออีก 3-4 วัน
บ่แน่เจ๊ยังอาจจะเอาหลักหน่วยลงให้เบิ่งก็ได้จ้ะหลักหน่วยล่างลงให้เบิ่งก็ได้
อืม
รอบหน้าค่ะ
รอบหน้าเนาะ
วันสองวันนี่แหละ
แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งหลายคนหลายคนถ่ายพี่น้องเขาจะไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1มิถุนา
ค่ะ
2566
ค่ะท่านใด
คอมเมนต์มาหลายพี่น้อง
แม่น
คอมเมนต์มาหลายเหลือเกิน
ค่ะ
ล่อล่อล่ออย่างเดียวครับมื้อนี้ FC
ค่ะอย่าลืม อย่าลืมเล่นอย่างระมัดระวังค่ะ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ สูตรกำลังกลับมาเดือนที่เราครับประกอบความฝันนำงวดนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอาศัยจะสูตรอย่างเดียว ปีนทองกระไร
แม่น
เพราะว่ามันเป็นหัวสัญจร แต่อย่าลืมครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
คู่นี้จับเอาจ้าตัวใดชื่นชอบตัวใด
2กับ5มาด้วยกันได้ไหมเป็นไปได้บ่ดีอ่ะ
เป็นไปได้ค่ะ
อาจจะมาคู่ก็ได้
ค่ะมาคู่
แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณเอา
ค่ะ มามีความสามารถมานำกันได้เลยจ้ะ25 2552นี่ มีความสามารถมานำกันได้
มื้อนี้ก็เอาล่างไปสักวัน
ค่ะ
ขอให้พี่น้อง FC ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลว่าวันที่
ค่ะ
1 มิถุนา
ค่ะ
2566 ครับพี่น้อง อย่าลืมด้วยพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ฝากไว้นำแน่ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ
แม่นค่ะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม
อืม
ผมก็จะย่างสิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องบุญกุศลใดได้สร้างสมบุญมาหนุนส่ง FC ของผู้ขาที่เขามารับชม
ค่ะ อืม
จงประสบแต่ความโชคดีลำลำด้วยๆกันสุขุสุขคนเนาะเจอย่างเนาะ
ค่ะ
งวดวันที่ 1ให้มีโชคมีชัยให้ได้เฮกันสุขุสุขคนกับแนวทางของเจ๊เอี้ยง วันนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สิได้ลาลงไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีมากครับพี่น้องคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
บ